สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Nissan Almera Young ปี 01 นะคะ เครื่อง 1.8 เกียร์ออโต้ ภายในสวยๆ ระบบเบรก ABS นะคะ มี airbag คู่นะคะ ภายนอก รถหน้าหลังเดิมๆนะคะ ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ ด้านหลังค่ะ มีสปอยเลอร์ ภายในสวยหรูดูดีนะคะ เครื่องเสียงใช้ได้ แอร์เย็น เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ Nissan Almera คันนี้ราคาเพียง 78,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่แพงนะคะสำหรับรถภายในสวยดูดีขนาดนี้นะคะ คานหน้านะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่เคยชนมานะคะ ลองดูตะเข็บดูมุมมีล้ออะไหล่ให้นะคะ ด้านหลัง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะคะ ติดต่อไปได้โดยตรงเลยนะคะ ไม่ต้องผ่านนายหน้า ฝากรบกวนติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ